สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเตือนในเรื่องของสภาวะฝนทิ้งช่วงนะคะ เราเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยยังมืดครึ้ม ช่วงนี้ยังมีฝนตกหนัก แต่ว่าอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรที่จะต้องเตรียมตัวกักเก็บน้ำมาไว้นะคะ นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่ 12 มิถุนายนแล้วนะคะ ซึ่งจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่า สภาวะฝนทิ้งช่วงนั้นจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณกลางเดือนนี้นะคะ ไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมหรือว่ากลางเดือนหน้าค่ะ ระยะเวลา 1 เดือนนะคะ ซึ่งฝนจะทิ้งช่วงก็จะทำให้เกิดสภาวะแล้งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยมีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าจะแล้งมากกว่าปกตินะคะ มาถึงตอนนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้กักเก็บฝนค่ะ เพราะว่ายังมีฝนตกหนักเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างวันนี้นะคะ ไปจนถึงวันพุธนี้ค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์นะคะว่าพอหลังจากผ่านพ้นวันพุธนี้ไปแล้ว เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีนะคะ ฝนนั้นจะลดน้อยลงแล้ว โดยฝนที่ตกหนักจะย้ายลงไปอยู่ทางภาคใต้แทนแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าหลังจากนี้เป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าฝนจะเริ่มทิ้งช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป ก็เท่ากับว่าประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนลดน้อยลงถึงขั้นแล้งนะคะ ไปจนกระทั่งระยะเวลา 1 เดือนเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมาเตือนนะคะว่าสำหรับใครที่ยังมีโอกาสกักเก็บน้ำในช่วงระยะสุดท้ายเนี่ยค่ะของต้นสัปดาห์นี้นะคะ ไปจนถึงครึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยกลางสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสกักเก็บน้ำฝนอยู่นะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ส่วนถ้าหากว่าพอถึงช่วงสภาวะฝนทิ้งช่วงแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่ว่าเดือดร้อนนะคะ จากสภาวะแล้งนะคะ ก็ยังมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ที่จะคอย support เราอยู่นะคะ สามารถโทรศัพท์ได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อขอความช่วยเหลือที่หมายเลขโทรศัพท์ 1784 ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปผ่านทาง LINE นะคะ ID @1784DDPM หรือว่าที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือกันได้ในช่วงระยะเวลาฝนทิ้งช่วงที่ยาวนานนะคะ ประมาณ 1 เดือน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้มีโอกาสก็เก็บน้ำฝนกันไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ